สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบเจอกันอีกแล้วนะคะ เช่นเก่าเช่นเคย วันนี้เราจะมาทำนายฝัน ฝันว่าบินได้ ก่อนที่จะไปติดตามรับฟังรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา เราไปรับฟังกันเลย หากคุณฝันว่าบินได้เหาะได้ ฝันว่าบินได้อยู่กลางอากาศ สวยงาม เหมือนอยู่ในสวรรค์ เป็นฝันที่ดี มีความหมายดี หากคุณฝันว่าคุณลอยอยู่ในอากาศกลางเวหา มีชั้นบรรยากาศมีเมฆหมอกที่สวยสดและงดงาม หากคุณกำลังเจอกับปัญหาต่างๆ คุณก็จะผ่านพ้นไป ในเร็วๆนี้ มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยคุณตลอดเลย หากคนที่ดีอยู่แล้วก็จะดีขึ้นไป คุณจะได้รับข่าวดี โชคลาภดีๆ อย่างที่คุณไม่ทันตั้งตัวและยังคาดไม่ถึง คุณฝันแบบนี้ คุณจะมีโชคมีลาภอย่างแน่นอน แต่คุณก็ไม่ควรที่จะประมาทนะ หากคุณมีโชคลาภก็ควรที่จะไปทำบุญ มันก็จะเสริมสร้างให้คุณร่ำรวยขึ้นไปนั่นเอง การงานของคุณดีมาก น้ำขึ้นให้รีบตักเลยทีเดียว การเจรจาพูดคุย งานต่างๆ ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มีคนเข้ามาช่วย มีหัวหน้าเข้ามาช่วยงานคุณ ช่วยให้คำปรึกษาคุณเสมอๆ คนทำธุรกิจส่วนตัว ก็กำลังรุ่งโรจน์มาก ช่วงนี้ให้คุณเก็บสะสมให้มากๆ คุณหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด การเงินของคุณนั้นดีอย่างแน่นอน เพราะงานคุณดีมาก เงินคุณก็เข้ามาได้เรื่อยๆ สม่ำเสมอ คุณอาจจะมีโชคลาภมากๆเลยช่วงนี้ พยายามเก็บเงินเข้าไว้ เพราะว่าในช่วงนี้คุณกำลังมาแรง อย่าให้โอกาสหลุดหายไป มาดูในด้านความรักกันบ้าง ความรักคนโสด คุณมีคนคุยช่วงนี้ไม่ต่ำกว่า2 คน คุณกำลังเลือกอยู่ว่าคุณจะเลือกใครกันแน่ เพราะทุกคนที่เข้ามา ก็มีความดีคนละแบบ ดีหลายอย่าง คุณปวดหัวในการเลือกคนรักนั่นเอง ความรักคนมีคู่ ช่วงนี้กำลังไปได้ด้วยดี คุณมีโอกาสที่จะไปท่องเที่ยวกับคนรักของคุณ ดีไม่ดีในช่วงนี้ คุณอาจจะโดนขอแต่งงานนั่นเอง สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว คุณมีโอกาสที่จะได้บุตรเป็นผู้หญิง บุตรของคุณก็จะมาช่วยในเรื่องของโชคลาภนั่นเอง โดยรวมแล้ว ฝันว่าบินได้เหาะได้นั้น เป็นฝันที่ดีมากๆจริงๆ ได้รับโชคลาภอย่างแน่นอนสำหรับเลขมงคลนำโชค 21 61 17 57 97 ถ้าใครมีโชคมีลาภถูกหวย ก็อย่าลืมไปทำบุญกันด้วยนะคะ เราเชื่อว่าการได้โชคลาภแล้วก็นำไปแบ่งปันให้คนอื่นๆ จะทำให้คุณยิ่งจะมีโชคลาภและก็โชคดี ยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองสำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับทำนายว่าฝันว่าเหาะได้บินได้ ถ้าใครฝันว่ายังไง หรือแม่นไม่แม่นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ เพื่อบอกให้เรารู้ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตาม ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ